สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Resident Evil 7 นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ อยู่ใน part ที่16 ใช่ปะ น่าจะใช่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็น part สุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่า เราก็จะมาลุยด้วยกันแบบมึนๆนี่แหละครับผม <laughs> โอเค ก็ผมได้เตรียมปืนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมี เป็น ตัวอย่างเนื้อเยื่อนะฮะ เอามาทำไมวะเนี่ย เอาไปเก็บก่อน อ๋อ มันโอ้เป็น item นั่นเลยดีกว่า นะฮะมีปืนลูกซองปืนอะไรพวกนี้แต่ว่าผมว่าปืนพกไม่น่าจะใช้ว่ะ นะ นี่กูมาผิดเหรอเนี่ย ต้องใช้ปืนอะไรดีนะ ถ้าปืนพกไม่ใช้แล้วก็ใช้ ปืนพกนั่นแหละนะฮะ ปืนพกผมมีเยอะมากเลยนะครับกระสุนเยอะมากแล้วก็ ต้องใช้ปืนพกให้หมดก่อน ถึงจะสามารถ ไอ้นั่นได้นะฮะ โอเค เราไปกันเลยดีกว่านะครับ วังเวง วังเวงจริงๆผมว่าต้องเจอเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยฮะเอ้ยต้อง อันแน่ ไม่พลาดหรอกนะ โอเคฮะโอ้ยน้ำยามาถึงก็เจอน้ำยาเลยน้ำยาเยอะจังเลยอ่ะ ของเต็มแล้วเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระสุนก็หมดเองนะ เราเป็นสายชิลมากๆไหนเจอแล้ว หนึ่งศพ เอ้ยหนึ่งศพหนึ่งศพ 4 5 6 7อ่ะเอาใหม่ฮะใหม่ 7 7นัดเลยเหรอ โอ้ยกูพาไปกี่นัดเนี่ย นี่ไง movement สูงนะพวกมึงอ่ะ movement เชิด โอ้เย่ movement สูงมากอะ movement กระสุนแม่งจะหมดแล้ว <laughs> แล้วจะเหลือกระสุนพิเศษต่อนะฮะ ผมจะไม่ใช้ยาไอเขาเรียกว่าอะไรยาโดบนะครับ มันไม่เฟี้ยว อันนี้จริง ไอ อันนี้จริงอาด่านนี้มันโอ้โหเยอะเงินนะเนี่ย นี่ นี่ไง โอ้ยิงเป็นชุดเลยว่ะเฮ้ยทำไมมือมันสั่นๆวะ มีอายิงมันนิ่งกว่านี้เยอะเลยนะฮะ ใส่มีอานี่ไม่ธรรมดา งา โอ้เยอะจังอ่ะ เชื่อเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย มาดิมาดิมาดิ มาดิ วู้ come on คือมีโหดกว่านี้ไหมครับอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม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  อย่างนี้ก็จบนะฮะ รู้เรื่องของเหลวว่ะ ตรงนี้ของค่อนข้างที่จะของผสมเยอะมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าเอาไปใช้กับอะไร <laughs> นี่ไงฮะ โอ้กระสุนเยอะกันนะเดี๋ยวกันนะ ของเต็มครับ เชี่ยปืนไฟก็ด้วย เฮ้ย โอ้ของเต็มว่ะทำไงดีอะ ใส่ผมพกปืนมาเยอะเกินไปอ่ะปืนแบบ ระดับเทพอ่ะนะฮะ พกมาเยอะเกินไป พกระเบิดไปด้วย <laughs> กูมาทำไมเนี่ย ท่านั้นก็ช่างมาแล้วกันเนาะเรากระสุนผมว่ากระสุนเราเยอะเกินไปแล้ว นะครับ ปล่อยไว้แล้วปะ ไปกันเลยดีกว่า คือแบบ ของเยอะอะครับ น้องๆอีไง น้องๆหน้ามึงอะมา กดลิฟต์ครับ ป่าฉันพร้อมแล้วนายล่ะพร้อมหรือเปล่า อันนี้จริงผมน่าจะยิงกระสุนเล่นไปสักสองกระสุนนะฮะแล้วค่อยเก็บกระสุนใหญ่มา แต่ช่างมัน เถอะ โห้ยโห้ยอย่าพังนะเว้ยโห้ย เช็ดแค่ สมก็เป็นเหมืองจริงๆ นะเนี่ย โอเคฮะโห ถือว่าบรรยากาศนี้ใช้ได้พอสมควรเลยฮะ โอ้ โอ้เช็ดเช็ดเช็ดไอเช่นี่มันตีแรง นี่กระสุนพิเศษเป็นไงแล้วฮะ ตายไหม ตายเถอะขอร้องละ โอเค โอ้ กระสุนพิเศษน่าจะยิงประมาณ 2-3 นัดตายนะไอ้ถ้าโดนหัวนะ กระสุนมันแรงอยู่ ฮะ แน่มีระเบิดด้วย มันกด ปลดล็อกไม่ได้นะ อุ้ย เชี่ยลืมเห็นขอโทษลืมเห็น แค้นว่ะ เจ้ารู้ตูด นี่ฮะจัดไป สมุนไพรไป ยิงไปให้หมดครับ เสียวเสียวเสียว เสียวจัดกระสุนเยอะจัด กระสุนนี้มันบางอยู่แล้วฮะไม่เป็นไรโหลูกซองโคตรเจ๋งฮะ วันนี้ยินเสียงอะไรบางอย่าง หูเชี่ย Holy shit ไม่ต้องมาเขินไม่ต้องมาบัง นี่ไง โอ้โห ยิงไม่โดนเลยว่ะ โคตรเก่ง <laughs> ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมพี่ไอ้ยิงกากจังครับนะฮะ ก็ขอบอกเลยว่าใช่ ขอโทษครับ <laughs> ปืนแบบ มันต้องแบบรอจังหวะเล็งอะฮะ ซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เล่นแต่เกมที่มันแบบควักปุ๊บยิงกันยับเยินเลยแบบยิงกันไส้แตกอะ เจอนี้เข้าไปที่แบบเป็นง่อยเลย movement เก่งได้ในพวกนั้น ไอ้เจ้าพวกก้อนขี้เดินได้ โอเคฮะอุ้ยระเบิดเยอะจัง แย่แล้วใส่ได้ใช้ อุ้ยเสียงบ้าแล้ววะ โอ้ กระสุนแมกนัม1 EA ว่ะ ไอ้ชา สี่เลี้ยวอาหารเช้า นี่น้ำยาไงคุ้ม นะยังไงก็คุ้มฮะเพราะเราว่าเพราะว่าเราเอ้าไม่คุ้มนี่หว่า กิน แมกนัมมา ไม่คุ้มเลยว่ะ อุ้ย คุ้มไหมอ่ะ สองนัดตายโอ้ยโอ้ยเฮีย นี่ไงตกใจหมดโอ้ my god สะบัดไปหนึ่งที <laughs> ส่วนก็เป็นเหมืองจริงเลยนะ ตรงนี้เขายึดเอาไว้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะถล่มลงมานะครับเขาก็เลยยึดเอาไว้ไม่ใช่ผมพูดไปกันนะมั่ว ให้ชา โอ้ยเช็ด ไอ้ นี่ไง ยังไม่ตายเหรอ ไอ้ชา ไอ้เลี้ยวอาหารเช้า ไก่แล้ว พังไว้ได้ฮะไป อันนี้จริงเมื่อกี้เราผลักก็ได้นะ แล้วก็ไปโดนผีจนตายอ่ะ ไม่รู้ได้ป่ะ บาย วู้ นี่มีอะไรไหมฮะไม่มี ใช้กระสุนปืนพกก็จะหมดละ <laughs> โคตรเร็ว <laughs> เร็วจัดเลยเอ้ยได้อยู่เลยกันนะครับนะฮะ นี่ได้ถุงน้ำแกงมา ผมว่าไอ้นี่ยังไม่ได้ใช้นะผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ดีนี่ อ้าว สงสัยมัน ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไป เฮ้ยทำไมไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นระเบิดนะฮะมันต้องควรที่จะ อ๋อมันอยู่ใกล้ๆกันเรื่องมากจริง เรื่องมากจริงเชียวนะเนี่ย เหลืออีก3นัดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ปืนกลกันอย่างเมามันละ ผมโคตรสุด ใช้ของให้สุด แล้วกินยาไปเพื่ออะไรเนี่ย ยาหมดฤทธิ์เร็วมากโอ้ my god ยาหมดฤทธิ์แล้วของจริงอันนี้ อะไรน่ะ ท่านแน่ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะฮะ ข้างบนน่าจะเป็นทางต่อไปต่อนะครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อน มีอะไรไหม ไม่มีนะอ้าวก็ดีดีครับ กึกกึกไปนะ โอ้เชี่ยแม่งยังมีระเบิดอยู่ไอ้ลูตูสแน่ๆเลยอะ เจ้าลูตูสอะ โอเคฮะ ไม่น่าจะมีอะไรไป โอ้ my god เชี่ยเนี่ยเหมือนจะเป็นที่ทดลองหรือเปล่า โอ้ย แม่งเอาสมุนไพรมาบดกันยับเยินเลย ดูก่อนนะโอ้โหให้อ่านเยอะเลยเอา โอเค <coughs> ส่งเมื่อวันศุกร์ที่13มกราคมนะจ๊ะขอบคุณพวกนายมากๆเลยตลอด2อาทิตย์ที่ผ่านมาหัวฉันโล่งและกลับมาเป็นปกติแล้วเธอยังคงคิดอยู่ว่าเธอจัดการฉันได้พวกนายต้องรีบหาทางแก้นะเธอไม่ใช่แค่ว่าดูเหมือนเด็กผู้หญิงแต่เธอ ยังโง่มากๆด้วย What the fuck คืออะไรอ่ะ อันนี้ลูคัสใช่ไหมคอมลูคัสหรือเปล่าไอ้ลูตุสอะ ลูตุสลูคัสลูคัสด้วย <coughs> พ่อกับแม่ยังคงอยู่ใช่แล้วฮะอยู่ใต้การควบคุมของเธอบางทีฉันก็สงสัยนะว่าการที่ครอบครัวเราอ่ะโดนครอบงำมันเป็นเพราะสิ่งที่พวกนาย โปรแกรมเอาไว้ในตัวเธอ นี่มันเหี้ยมากๆอ๋อมันเหมือนส่งเมลไปหา บริษัทอะไร มันมีบอกปะไม่มีเนาะ เหมือนมี อ่านต่อนะฮะเดี๋ยวผมสรุปมานะ วันนี้อันนี้วันศุกร์นะครับผมโอเค นางมีอายังคงติดอยู่ใน ภวังค์ สักที่ใดที่หนึ่งนะฮะโอเคระหว่างโลกแฟนตาซีของอีวีและความเป็นจริงเธอเริ่มที่จะใช้ความรุนแรงฉันเลยขังเธอไว้ในกรงที่แรก ทีแรกก็คิดนั้นคิดนะ โอเคผมอ่านเริ่มมั่วแล้ว <coughs> ทีแรกก็คิดนะว่าเอเวอรีนน่ะอาจจะอารมณ์เสียที่ฉันไปทำกับมีอาที่น่ารักของเธอแต่กลับกัน อีวี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแคร์อะไรอีวี่เหรอเอเวอรีนใช่ไหมแต่อันนี้ลูคัสเรียกว่าอีวี่อ๋อโอเค และแค่แวะไปดูเธอบางครั้ง อีวี่คิดว่ามีอาคือแม่ของเธออย่างที่ฉันเคยบอกไว้อาวุธชีวภาพของพวกนายมันห่วยแตก นี่ส่งเรื่องวันศุกร์นะครับผม ความหมกมุ่นในเรื่องครอบครัวของเอเวอรีนชักจะ ไปกันใหญ่แล้วเธอเริ่มจัดการคนที่จับถูกอะไรอะจับถูกจับตัวมา หมายความว่าไงวะอาจจะแปล เพี้ยนหรือเปล่านิดนึงนะครับผมงงกัน ให้กลายเป็นตัวประหลาดนะฮะตัวประหลาดครอบครัวของเธออ๋อเธอก็พยายามแบบ จับทุกคนไม่ให้กลายเป็นก้อนขี้นะอาจจะเพราะเธออาจจะเป็นเพราะเธอ เริ่มเบื่อที่จะไม่มีอายุ อะไรมีอาอยู่ใกล้ๆนะฮะแต่ฉันนี่โคตรจะเซ็งเลย เพราะต้องคอยมาเก็บกวาดสิ่งที่ พวกคนมาใหม่ๆมันทำนะฮะแล้วก็ พยายามหนีไม่ก็ ไอห้องแรกที่เราเจอนั่นแหละฮะมันกำลังเขียนถึงเรื่องนั้นอยู่ ห้องแรกที่เจอ BR นะ แล้วยังตอนนี้นะ อีวี่เริ่มไม่สบายหรือ มีอะไรบางอย่างผิดปกติผิวหนังของเธอเริ่มเหี่ยวย่นและเริ่มมีผมงอกเฮ้ย ปกติมันจะเป็นแบบนี้งั้นเหรอมันดูเหมือนเธอกำลังจะแก่ลงแบบทันทีทันใด อ๋อคุณยายสปีดนะ The fuck คุณยายสปีดคืออีวี่นะฮะ โอ้ถ้านั้นภาพก็คือภาพที่เราเห็นคือ เธอเข้ามาที่หัวเราเว้ยแล้วก็ไอตัวจริงของเธอก็คือคุณยายสปีดนั่นเอง ประมาณนั้นนะฮะโอเค ฮะโอ้โห ดีที่มาตรงนี้ท่านั้นกูไม่เห็นนะเนี่ย จิ้มเข้าให้เฮ้ย ชื่นใจเลยฮะ พลังชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วนะจ๊ะ ใช่แล้ว Oh what the fuck Hello อะไรอะ กระดาษนะฮะโอ้โหให้อ่านเต็มเลย part นี้จะเป็นข้อมูลเน้นๆนะครับผมโอเค รายงานนี้ กล่าวถึงอาการที่จะปรากฏหลังจากที่มนุษย์ได้รับเชื้อจาก E-Series โปรดอ่านเอกสารนี้ให้แน่ใจก่อนที่จะเผชิญหน้ากับอาวุธชีวภาพที่เกิดจาก E-Series ต่อจากนี้จะกล่าวถึงในนามของ โมด ลิ้นฉันขั้นตอนการติดเชื้อมดจะเริ่ม โมดใช่ผมเรียกโมดแล้วกันก้อนขี้ใช่ไหม จะเริ่มกัดกินร่างกายของเป้าหมายเพื่อแพร่กระจายตัวมันเองและค่อยๆเข้าถึงเซลล์ในร่างกายเป้าหมาย ผลข้างเคียงคือเป้าหมายจะมีความสามารถในการรักษาตัวได้อย่างรวดเร็ว ระหว่างการทดลองเราได้ตัดแขนและขาของกลุ่มตัวอย่างออกมีการค้นพบว่าส่วนที่ขาดออกจากกันสามารถนำกลับมาต่อเข้ากัน กันใหม่ได้ในเวลาไม่กี่นาทีชิปหายและอีธานคุง มึงนั่นแหละ เพื่อน อีธานโดนตัดขากับแขนนะฮะแต่เอามาแม็กติดกันแล้วใช้น้ำยาน่ะใช้น้ำแกงนะครับแล้วก็ติดกันเลยนะฮะ นี่แหละอีธานติดเชื้อแล้วเต็มตีน <laughs> แต่ไม่กลายเป็นก้อนขี้อันนี้แปลกมากครับ ขั้นที่2ของการติดเชื้อเมื่อมดเข้าไปถึงสมองเป้าหมายจะเริ่มเข้าสู่การ ครอบงำโดย E-Series เป้าหมายจะเริ่มได้ยินและเห็นภาพหลอนและในไม่ช้าพวกเขาก็จะถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ และเมื่อมาถึงระยะนี้เป้าหมายจะสูญเสีย การควบคุมสติสัมปชัญญะไปโดยสิ้นเชิง นะฮะ การติดเชื้อโดยสมบูรณ์หลังจากที่เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายถูกเชื้อเข้ายึดครองโดยมดนะครับเป้าหมายจะเริ่มสูญเสียรูปแบบกับความเป็นมนุษย์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่แตกต่างออกไปตามแต่ละกรณีนะฮะ แต่ผลลัพธ์ทั้งหมดนั้นทำให้เขาหรือเธอมี พละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมากการที่จะควบคุมเป้าหมายที่อยู่ในระยะนี้มีความยากสูงมากๆเลยทีเดียวเชียว โอเคแปลว่า อีธานกับ มีอาติดเชื้อเต็มๆอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าแปลกอยู่ที่ว่าไม่กลายพันธุ์เป็นไอ้เจ้าพวกโมดนะครับอันนี้เรียกโมดใช่ไหม พวกก้อนขี้เนี่ยผมเรียกก้อนขี้เนี่ยดีที่สุดละ รูปนะ10 นาทีหลังจะได้รับตัวยานะครับ เสียชีวิตอ๋อ นี่เอเวอรีนนี่เชโบเด็กคนนั้นหน้าที่อยู่ข้างในอ่ะ เอเวอรีนนะฮะ12 นาทีหลังจะได้รับตัวยา เซลล์กายสภาพเป็นอะไรอะ แคลเซียมนะฮะอ๋อ ของเหลวเหรอ อันนี้เอเวอรีนนะ อีเนโตทอกซินนะฮะการทดสอบปริมาณโดย E-Series นะฮะ5 นาทีหลังจากที่ได้รับตัวยาสำรอง เป็นผลการทดลองนะครับน่าจะเป็นของ ไอ้เจ้าลูตูดนี่แหละ <laughs> ลูตูดลูคัสนะฮะ แล้วก็ผลงานของพวกที่ผลิต ไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้มาด้วยนะครับมาถึงรูปนะ ตบฟเอ้า ติดต่อได้โอ้ย ข้อมือมีอ่ะเฮ้ย แม่งมาเป็นเด็กเลย อ๋อนี่ฮะ ไอเชื้อที่บนรถไฟไอกล่องนี่แหละใช่เลย อีเนโค ทอกซินนะฮะอีเนโคสารพิษทำลายเซลล์ของเป้าหมายทุกชนิดที่มีต้นกำเนิดจาก E-Series เอ้ายารักษา ใช้ในกรณีทำลาย E-Series เท่านั้น สารพิษจะต้องได้รับการผสมก่อนใช้งานด้วยการใส่ตัวยาเซลล์ของ E-Series เข้าไปยังกล่องนะครับผมโอเคแล้วก็ใส่ยาที่มีอยู่เป็นเนื้อเยื่อแบบ นะ Oh my god โอ้ยแห้งเลย ได้มาแล้วแห้งเลยครับผม ใช้ได้แค่หลอดเดียวเท่านั้น E Necrotoxin ใช้กินใช้ทานในหลอดเดียวกัน ว้าว ฉันจะกินมันให้หมดเลย ไอ้เปรต มาดูครับโอ้โหข้อมูลเน้นๆ โอ้โหไอเชี่ยเจ็ดหน้าเจริญเลยครับพี่น้อง ก่อนนะ ผลิตเด็กขึ้นมาเด็กก็ต้องการความรักไว้เรื่องธรรมดานะฮะ ใช่ไหมล่ะ อ้าวไอ้สัสดี เสียเวลาการอ่านอย่างเยอะ โอ้โหกระสุนแม่งเยอะจัดเลย ฮ่า แค่อ่านก็หมดเวลาแล้วครับทุกคน <laughs> จริง 20 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห พระเจ้าช่วย โอเคโอเคโอเคได้ต่อ โอเคครับผมจะเอาปืน เก็บไปเลยแล้วกันนะ แมกนัมเก็บไปครับ แล้วก็อันนี้เก็บไปครับ ปืนเกือบทุกชนิดนะฮะ เราจะเหลือไว้ซึ่งปืนหนักๆเท่านั้น ไป โอเคนะย้ำยาก็ไว้ตรงนี้ ผมจะใช้ กระสุนแมกนัมไม่มีปืนแมกนัมอ่ะดิมีปืนไฟอยู่นะ มีมีดด้วย เฮ้ยผมไม่ได้ใช้อันนี้เหรอ มันแปลว่ามันต้องเหลืออยู่ช่องหนึ่งกันอย่างนั้นอ่ะอ๋อเดม ส่วนปืนกล อ๋อ ไม่เอาฮะ โอเคไม่มีอะไรมั้งผมว่าปืนไฟไปแล้วกัน กินช่องไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ มี อันนี้ เอาไว้ผสมยานะฮะไอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเอากระสุนปืนไฟมา โอ้300 นัดอะปืนไฟโคตรโหด โอเค ต่อครับ ยาวย้วยยาวย้วยวู้ come on ฉันจะเล่นให้จบภายในวันนี้ โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ <coughs> เอาเป็นว่าผมจบ part นี้เพียงแค่นี้นะครับ part นี้น่าจะเน้นเนื้อบู๊นิดหนึ่งแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องยับๆนะครับผม ก็ใครรำคาญก็ part ข้ามไปแต่ว่าใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็จัดแล้ว part นี้นะฮะ ไม่ทันแล้วมันนี่มันดูจนจบแล้วนี่วะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้านี้น่าอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็เป็นได้แต่ผมว่ายังนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับผมโอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบายวู้ฮู้เย้